สบายดีพี่น้องเบิร์สุขุสุคนสุบองสุบอนมาจากที่เขามาหับชม ไปทางใดแล้วบัดนี้
ไปทางไหน
วาย
ทางมาบ่นี่
วาย รับพี่น้อง
คนหน่อยนะพี่น้องจ้า ทางมิ่งก่อนทางน้องมิ่งก่อน
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเช้ากันเด้อพี่น้อง
คนหลายมันยังบ้าน
ลายอยู่นะ
ให้ปอกหมกแตงนะ
บางเทื่อ
ปอกแก่โหดว่ะ
แก่คืออันปันไว้
มีกินข้าว
บ่มันสีเขียวมันเลยบ่ฮู้ ถ้าสีเหลืองยังว่าปาดออกจนฮอดเหลือง
แม่นบ่เจ๊ หยำยัง
เมลอนอันสีขาวๆน่ะบ่หน่วยสีขาวๆน่ะแซ่บเนาะ
บ่กล้าไปเลย
หวานเลย
ปอกเปลือกแก่บ่ออกเบิด
สงสัยยังอันนั่นอยู่จ้า
เมนูของเราอะมีแกงไก่
ยังอยากกิน
ลาบปลา
ต๊อบต๊อบ
เป็นแล้วไปไหน
โดย
ใส่ปุ๋ย
ยำเบิดซ้ำเนาะ บ่ได้กินยำซ้ำ ยำขายดีสุด
ยำไปซองกระซามละ
สองเทื่อยำเลย เมื่อวานนี่ยำอยู่ บ่ได้ยำเนาะ ลาบปลาแต่บ่ได้ขัวเนาะแบบลาบดิบเลย มาเบิ่งบรรยากาศทางหน้าบ้านพี่น้องไปเลย บ่ดาวกินแล้วแล้วบ่หรือแนวใด โอ้
แต่โบนั่ง นั่งหัวคือกัน
โดย
มันแห่งขั้นลูกขั้นนั่ง
<laughs> ใช้เช้าจอยสิไปแก่งโดนนะ
ไปแต่ทางไหน
จักจังวะ สิไปแก่งโดน
ไล่ตอดมอนมาสั่งหรือยัง
กินข้าวสามัคคี พี่น้องเอ้ย บ่ดุย
ไปนี้พี่น้อง
โดยพ่อบอกไก่ปู่พี่น้อง กินข้าวกินข้าว
ถ้ายังไปเล่นเก่งโดนถึงโลดทาย
ห้องนะแม่เท้าจอยใช่เลย
เขาจอยบอกว่าหวยลายนางมา
สวยลายอ่ะ
ยังก็ หวยลายนี่
หวยลายนางสิล่างหวย
เอาถ้วยลาย
โย ถ้ามันก็กินกูถ้วยแล้วอยู่นี่
บดาวคือสีลายถวยเลยเนาะ
ตัวเบิร์ด ข้านั้นยังไม่ได้งอด
ผ้าอะไรท่านหอดเถอะ
ตัวเบิดเรา
พุ่นเนาะสาวจอยสาวจอย เจ้าสิไปแก่งโดนน่ะบ่ไปน้ำเขาบ่ บ่ไปดอกเนาะ ได้กินอยู่บ่ยำนะ
เขามาเกิดกับคนละสายพันธุ์
กินข้าวเช้าพี่น้อง
กินอยู่แล้ว อย่าเด้อเด้ออย่ามึงอย่าปล่อย มึงอย่าปล่อยลงมาเด้อ
เอียงเอ็น บ่อยู่ในถ่ายครัวนะ
แกงไก่ช่องหมอ
กินข่อยเบิร์ด
กูละแกงช่องหมอ
แกงมันจะตื่นมาแล้วคะแนนนี่นะ
จากเรื่องมันบ่เห็น
กินเมลอนมาดูจ้ะ
โอ้แต่พอมันเป็นในบ้าน
อ้าว
เขาจะเอาแกงไก่แกงไก่ที่ในป่า
ตกใจหมดเลย
อาหารพี่น้อง เอาล่ะปลาขัวก็มีบ่อ้าวบาทเลยเอาเลยพอแต่ละปลาดิบ
ไก่
เอาบ่แกงไก่ไปตักให้หรือว่าอิ่มเลย
โอ้สงครามก็อยากจบเลย สงครามก็อยากจบเลยเนาะ
สงครามก็อยากจบ
ตึงเลยใช่ไหม
กินนั่งกิน
เอาลองกินไปก่อนแล้ว
กินข้าวเช้านำกัน
แอบไปไหว้
เอาบ่ไผสิเอาแกงไก่สิไปตักให้
มาเที่ยวเมียกับไป
เอาบ่บ่ดุยแกงไก่น่ะบ่เนาะ คาลำไก่กินไก่บ่ได้บ่ เออ กินสัตว์ปีกบ่ได้แม่นบ่นกก็กินบ่ได้บ่
กินถ้าปีกได้ไม่ซ่อนกิน
มันจะกิน
บ่ได้กิน
เบ็ดเนี่ย เป็ดกิน
บ่อื้อมันอยู่บ่มอด
มัน
คักต้นดอกไม้นี่นะ คือคักแท้ อยากได้เมือปลูกเด้เนาะ
มันตาลุก
แคนตาลูป
มันตาลุป
มากินในพี่ดาว
มันก็ลุกเบิดแล้ว
กินแล้วมอส กินโลด กินโลด เขาจองข้าวโพดหนึ่งฝักก็พอแล้วค่ะ
เอาชิม มาชิม
บ่ กินแล้ว
ชิม
บ่
หมากแตง
หมากแตง
กินออกมาจนจิ้มแข่ว เอามาจิ้มแข่ว
<laughs>
คันบ่เห็นจนเอามาจิ้มแข่วนี่นี่แล้วก็
เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้นะ ส้มแฮงบ่
โอ้ แฮงเลยส้ม เกลือ ปลูกไว้นี่มันหยัง
ปลูกมันสิเหลืออีหยัง
มันจังกินน้ำบ่แซ่บ เอามาแกงตะลุ
เอามานะเฮ้ย หมากข้าวโพดนะ จองไว้ก่อน หักแน่กว่าเฮ้ย เทื่อ โอเคพี่น้อง ได้กินหมากข้าวโพด พอ หยำปากตัวเอง กำลังสิกินกับปูมีคักๆ กำลังสิซดยำ มาหยำปากตัวเองแตกปัวโลด ก็เลยลุกเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวเลย มันเจ็บอยู่ บ่ได้เห็นเผาหยำเด้ มันพาดไปโดน เลือดแตกออกพี่น้องเอ้ย สมมติถามว่าอิ่มเลยเหรอวะ
ฮักเด้นี่
ไปที่ไหนไปหาไหลเจ้าผู้ชายมันอยู่เฮือนเถอะ โอ้ย
บอกเลข
เอาซื้อ 18 มันบ่ออก
ใส่มาซื้อ 18 วะ
เจ็ดก็มี 15 คนแหละ
มันเอาเรื่องหมูบ่หรือไข่
เลขลาว
อ๋อ มันออกเลย ข้างบนมันออกยังก่อน
ไม่ได้สร้าง
อีหยังเอ่ย
เลขลาวคือ 55 แล้ว
ข้าวโพดเต็มปากยังมาหาจริงเหรอ เอ้ย
อะไรอะ
ไปแล้ว ไปแล้วมัน
เดี๋ยวเฮิงเลยก็อยาก
บ่อยากเสียสายตา ก็บ่อยากเอื้อบซื่อ
ๆ ย่อไปไว้แล้วมัน
เนาะ แล้วเฮ้ย หมากแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลของเรา
แม่นบ่ แอปเปิ้ลของมึง
<laughs> เอาเป็นของเรา
ก็มาเทียบกับสามขวด
ไปก็ไม่ได้ว่ายังอยู่บ่ใส่เลย ใจก็เอาไปเบิดแพ็คน่ะก็เอาไปโลด บ่ฮู้ว่าขึ้นมา คันฮู้ได้หาซื้อมาให้แล้ว
ไปเบิ่งทางครัวพี่น้องบัดนี้ กินแล้วเฮาก็สิ เหลือแต่แผนกล้างแล้วเนาะบัดนี้ ว้าด ปูมีสิยำเพิ่มบ่
ทำมาให้แล้ว
พอดีแล้วบัดนี้เฮาได้กินแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย แม่นบ่นี่ อุ้ย พี่น้องสิได้กินแล้วบัดนี้ ว่าสิไปกินอยู่หน้าบ้านเบิดพอดี ยำ
มาจองด่วน มาจองด่วน
มาจองด่วน ป้าโย
กูมาจองในเบิ่งถูก จองไปให้พ่อใหญ่ฮิปปี้
เพิ่นก็มานอนพักอยู่นี่เนาะ เออ โอ้ย ตกใจเบิด
พาเขาล่มซะเนาะ ป้าด
ยำ ยำพริกสด
กินบ่แล้ว ยำพริกสด
แนมเห็นน่ะงามงาม ไปกินแล้วบ่มัน เนี่ย งาม
เอา เขาคือว่ามันซะ อยู่หน้าบ้าน มันเขาว่า เป็นบางหมากบ่จัก
กินมาก่อนคือว่ามันมันเนาะบัดนี้
น้ำ จ้างทางหัวเพียง
เอ้า ไผก็ว่ามันได้เขาว่า
มันจังได๋ หมากอือ ก็ยังว่ามัน
หมากอือมันเด้
จะได้กลัวว่าแหละตัวนี้ตัวสุก มันมาใส่ดิ หมากอือ
หมากอือบ่แม่นมัน
เขาไผว่ามัน เนี่ยหมากอือ หมากอือสิมัน
สูตรยำ อือหือ
ยำตีน แกงเห็ดนะเฮ้ย น่าจะบอกแกงเห็ดนะเฮ้ย
แกงเห็ดเบิด
งานนี้ห้ามพลาด ยำตีน
ถ้าวันนี้เฮ้ย จะถ้วยนะเฮ้ย
แซ่บปากก็คือกินละบาดนี้
หม้อก็มีหมี่ สามเปอร์สักปุก กูได้ถึงสามตะเว้ย เออ สวยๆ ไม่หรอก ไม่หรอก มันได้ละน้อย เออ เออ สวยๆ ไม่หรอก บนเฮ็ดนะ
มันก็มาคนๆ
แต่เนาะแต่มา ประตูบ่ได้อัดบ่ มันยังเข้าได้
เซอร์ บังอาจ อ้าว แล้วว่าแม่เฒ่า แม่เฒ่าจะไปหามันขึ้นไปยัง
ยำเป็นที แล้วแหละพี่น้อง น้ำยำคือหลายๆ พี่น้องบัดนี้
อุ้ย ลืมหมดตัวนี้
ตีนไก่เน้นๆ จ้า
กินแต่เฮิงเนาะ บ่ใส่หม้อ ลืมใส่ถั่วดิน
อ้าว
มาเฮ้ย เองสิไปเทใส่ถุงเองห่อ
เอา ห่อแล้วยังมันจะมาใส่
ห่อแล้วถั่วดิน โอ้ย
ใส่บักถั่วดินลงไปจ้าพี่น้อง ยำสูตร บางฮ้านเขาก็บ่ใส่ได้
อุ้ย ของแซ่บนางหน้า ของแซ่บเด้อค่ะ
ลอง ต้องลองพี่น้อง เฮาสิมาตักกินก่อน